หน้ากลางเซตหลังใครหลังแข็งๆลงเลย
ลงไปเล่นหลังหลังก็ตายแล้วเลย
เอาแล้วสู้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  เอาหน่อยเอาหน่อย เร็วเร็วอาจารย์อย่ามัวอู้อยู่อาจารย์เร็วหน่อยเร็ว
อาจารย์ไม่โดนนี่ อาจารย์ซ้าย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 
ชีพมาแล้ว
มาโกมืออาชีพมาแล้วรองเท้าแดงอีกต่างหาก
เม็ดที่สามตัวที่สุดกูว่า เม็ด ลูกยิงลูกยิงครึ่ง ครึ่งสนามด้วย
ไม่ไอ้นู่ไอ้นู่มันเรียกมากไปหน่อยมันเลยยิงไม่ได้ ไอ้นู่บอกว่ามันจะไปล้างตาไหมมันนั่นนี่ดูฟอร์มไปก่อน
นัดหน้าล้างไก่ไม่ล้างตา
ถามมันตลอดมึงเล่นไหนตั้มปีขวา
ปีขวาไม่หกอยู่ตรงนี้ก็ถูกตำแหน่งแล้วเปลี่ยนเอา
แล้วมึงเล่นไหนปีขวา
ตั้ม ไม่กูอยู่ให้ไปอยู่ในใครรู้ อ่าโอ้ที่นี่ไม่อย่า
ไม่ได้เก็บแรงไว้พรุ่งนี้เก็บแรงไว้พรุ่งนี้
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมไหนกล้องถ่ายรูป
อ้วนอ้วนอ้วน มารับตัวแทนโรงเรียนหน่อย
ได้ไหม
เอาถ่ายรูปลูก
เอาจับมือหน่อยจับมือหน่อย
ใช้ใช้ตามอัธยาศัยนะครับอาจารย์
ด้วยเราจัดงานได้ด้วยอะไรว่าไปครั้งที่ออก
อ่า
อาจารย์ว่างนะ
นัดหน้าเดี๋ยวมันจะไปผม
พอดีเนื่องด้วยปีนี้ครับผมจัดงานเลี้ยงรุ่นศิษย์เก่าฟ้าขาวปี สามสิบเจ็ด ครั้งที่ หก ก็เลย ขอมอบเงินบริจาคให้กับฝ่ายกีฬาของโรงเรียนเตรียมวิทยาลัยนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ
อ่าอาจารย์พูดได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่นักเรียนศิษย์เก่าได้มีความอุปการะคุณกับโรงเรียนต้องขอให้ทุกคน โชคดีกันอีกครั้งนะครับ
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดเพียงกันนะ
เดี๋ยวผลการแข่งขันเท่าไหร่แล้ว
ชัดเจนว่ากีฬานะ
ห้าห้าสอง
เอาคนจะบาย